สิ่งใดๆที่มองไม่เห็นในโลกนี้ ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริงใช่หรือเปล่า ทุกสิ่งย่อมมีที่มา และย่อมมีที่ไป ตามผลบุญและบาปที่ได้ทำ กราบขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐาน ขอช่วยดลบันดาลผลบุญเหล่านั้น ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาฉัน ได้รับผลบุญที่ส่งไปถึง หากชาตินี้หรือว่าชาติไหน ที่ได้เคยล่วงเกิน กราบขออโหสิกรรมให้ได้ไหม จะรู้หรือว่าไม่รู้ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขอชดใช้กรรมให้หมดในชาตินี้ ต่อหน้าองค์พระท่านช่วยโปรดเป็นพยาน จากวันนี้จะมุ่งมั่นทำความดี จะรักษากายวาจา ภาคเพียรทำสิ่งดีๆ ทดแทนต่อผู้ที่มีพระคุณ หากชาตินี้หรือว่าชาติไหน ที่ได้เคยล่วงเกิน กราบขออโหสิกรรมให้ได้ไหม จะรู้หรือว่าไม่รู้ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขอชดใช้กรรมให้หมดในชาตินี้ ต่อหน้าองค์พระท่านช่วยโปรดเป็นพยาน จากวันนี้จะมุ่งมั่นทำความดี จะรักษากายวาจา ภาคเพียรทำสิ่งดีๆ ทดแทนต่อผู้ที่มีพระคุณ จะรักษากายวาจา ภาคเพียรทำสิ่งดีๆ ทดแทนต่อผู้ที่มีพระคุณ ทดแทนต่อผู้มีบุญสัมพันธ์